วันนี้ผมจะพามาดูเรานะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ ภายในก็จะมีโซนต่างๆนะครับ ทั้งโซนทานอาหาร โซนนั่งชิล แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ อาหารก็จะมีครบทุกประเภทเลยนะครับ ทั้งของคาว ของหวาน ผลไม้ ไอติม แล้วก็ของทานเล่นนะครับ ส่วนผมนะครับ ต้องนี่เลย โซนเครื่องดื่มเท่านั้น เราสามารถหยิบทำเองได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ อันนี้ผมก็จะมาทำเครื่องดื่มง่ายๆนะครับ เป็น soft drink นะครับ นั่นก็คือจินโทนิกนะครับ ที่ทำก็คือเทจินลงไปนะครับ ประมาณ1/3ของแก้ว แล้วก็เท tonic water ตามไปนะครับ แค่นี้ก็จะได้เครื่องดื่มนะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ส่วนของแต่ละคนเป็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ